คลิปวิดีโอหรือพอดแคสต์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังดังต่อไปนี้ อาจมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับหรือความเชื่อ ขอท่านผู้ฟังผู้ดูโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอันหนึ่ง หากมีข้อความการเอ่ยอ้างช่วงใดผิดพลาดหรือทำให้เกิดความไม่สบายใจทางผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ
ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผม พบกับช่องตรัยโศกเล่าเรื่องอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอถามทุกคนก่อนว่า เชื่อเรื่องเวรกรรมเรื่องการหวงของอะไรพวกนี้ไหมฮะ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะเชื่อนะครับผม แล้วหลายคนก็น่าจะเคยได้ยิน คำว่า อัตวินิบาตกรรมนะครับคือกรรมของการฆ่าตัวตายนะครับผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นชาวพุทธอย่างเราเนี่ยได้ยินอยู่แล้วแหละ ว่ามันเป็นกรรมหนัก เราตายก่อนวัยอันควรเราฆ่าตัวตายแบบไหน ตายไปแล้วเนี่ยก็จะต้องฆ่าตัวตายแบบนั้นซ้ำๆนะครับ จนกว่าจะหมดกรรมจนกว่าจะถึงวาระที่ต้องจากไปจริงๆนะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่เขาเลือกจบชีวิตตัวเองด้วยการฆ่าตัวตายนะครับทิ้งคนข้างหลังไว้ แต่ว่ามันมีต้นสายปลายเหตุครับมันคนเราถ้าไม่ถึงจุด ที่เรียกว่า สุดทางชีวิตจริงๆก็คงไม่คิดถึงวิธีนั้นนะครับ เรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2538 นะครับหรือว่าพ.ศ. 2539 เนี่ยประมาณนี้นะครับคาบเกี่ยวกัน ผมขออนุญาต ให้นามสมมุติของเจ้าของเรื่องเนี่ยว่าป้าใบก็แล้วกัน นะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้นะครับลูกหลานของแกก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ลูกหลานของแกก็ยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าเราเอาเรื่องของแกมาเล่าเนี่ยเราก็จะ ปกปิดชื่อแกก็แล้วกันแต่ว่า ขออนุญาตแล้วนะครับผมขออนุญาตแล้ว ขอเรียกเขาว่าป้าใบนะครับ เรื่องของป้าใบเนี่ยเป็นเรื่องที่ จะว่า เป็นความโชคร้ายที่สุดของผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะครับ ก่อนป้าใบจะเสียเนี่ยแกพบกับความเจ็บช้ำทั้งกายและก็ใจค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับ แกป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ แล้วก็ ยังมาตรอมใจเพราะว่าสามีเนี่ยมีผู้หญิงอื่นอีกนะครับ มีผู้หญิงอื่นไม่เท่าไหร่สามีพาผู้หญิงคนใหม่เนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านร่วมชายคาบ้านเดียวกันนะครับในฐานะเมียอีกคนนะครับก็คือ5คนครอบครัวนั้นกลายเป็น5คน ป้าใบ ลูก2คน สามีป้าใบแล้วก็ผู้หญิงคนใหม่นะครับ แกต้องทนนอนตรอมใจอยู่แบบนั้นนะครับทั้งจากอาการป่วยด้วยนะครับทั้งจาก ความเจ็บใจที่สามีไปมีผู้หญิงอื่นด้วยนะครับอยู่ประมาณปีกว่าๆนะครับ แกก็เสียชีวิต นะครับแกยิงตัวตายครับ วันที่เกิดเรื่องเนี่ย อันนี้ผมก็ฟังมานะครับฟังมาจากคนที่ ยังอยู่คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับแกเล่าให้ฟัง แกบอกว่า วันที่เสียชีวิตเนี่ยป้าใบ ออกอุบายนะครับบอกลูกว่า ไปซื้อยาแก้ปวดให้หน่อยยาชุด คำว่ายาชุดก็คือมันเป็นยาอันตรายนะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาไม่ให้ขายแล้วนะครับเขาไม่ให้ขายเขาห้ามเลยห้ามจำหน่ายเลยแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยขายเกลือนเลยปวดเส้นปวดเอ็นปวดหลังปวดหัวกินยาชุดเนี่ยหายแน่นอนครับแต่มันอันตราย นะเพราะมันมีสเตียรอยด์เยอะนะครับ ป้าใบแกกินประจำอยู่แล้วครับเพราะว่าเพื่อจะหนีให้พ้นจากความเจ็บปวดด้วยโรคที่แกเป็นอยู่เนี่ยแกก็บอกลูกว่าไปซื้อยาชุดให้แม่หน่อย นะครับ ลูกสาวแกก็ลูกสาวคนโตเนี่ยตอนนั้นอายุ10 ขวบนะครับลูกสาวคนเล็กก็ สักขวบกว่า2 ขวบนี่แหละนะครับ ประมาณ2 ขวบน่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าแกป่วยหลังจากคลอดลูกสาวคนเล็กได้ไม่เท่าไหร่ ลูกสาวคนโตก็ แม่ให้ซื้อยาประจำอยู่แล้วนี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ลงกระไดบ้านยังไม่ทันพ้นเลยครับ เสียงประทัดลั่นปัง เป็นเสียงประทัดนะครับลูกสาวแกบอกว่าเสียงประทัด แกก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงเทศกาลแล้วด้วยนะครับมันก็จะมีคนจุดประทัดเล่นอะไรเงี้ยเด็กจุดประทัดเล่นอยู่ละ แต่คนที่สงสัยเนี่ยคือคนฝั่งตรงข้ามบ้านนะครับ แกชื่อป้าแพ้วนะครับฝั่งตรงข้ามบ้านแกนึกเอะใจอะไรก็ไม่รู้ก็พอได้ยินก็ออกมาเพราะว่าประทัดมันอะไรมันจะดังนัดเดียว ก็มาเจอกับลูกสาวของป้าใบกำลังจะออกจากบ้านพอดีแกก็เลยถามว่าไปไหนนะครับ ลูกสาวของป้าใบเนี่ยก็บอกว่าแม่ให้ไปซื้อยาให้ นะครับแม่ให้ไปซื้อยา ป้าแพ้วก็ถามนะครับว่าแล้วตอนนี้ป้าใบอยู่ไหนทำอะไรอยู่ ลูกสาวก็บอกว่าอยู่ข้างบนนอนอยู่ ไม่รู้ว่าแพ้วแกนึกเอะใจอะไรแกเลยขึ้นไปดูครับ ปรากฏว่าป้าใบเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่บนเตียง มีหมอนอุดอยู่ตรงหน้าท้องนะครับแล้วก็มือขวาในกำปืน พอเปิดหมอนออกเนี่ยคือไส้ทะลักออกมาเลยนะครับแต่ตอนนั้นแกยังไม่ตายนะ ป้าแพ้วก็ร้องให้คนช่วยเลยว่าเนี่ยป้าใบแกยิงตัวตายนะครับมันก็ประจวบเหมาะกับ มีคนรู้จักกันขับรถยนต์เข้ามาพอดีเขาเพิ่งเลิกงานเพราะช่วงนั้นประมาณ 4 โมงเย็นละ เพิ่งเลิกงานก็เลย ช่วยกันอุ้มขึ้นรถของคนรู้จักเนี่ยไปเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาลให้ทันนะครับแต่มันก็ไม่ทัน ออกจากบ้านได้แค่10 นาทีป้าใบแกก็เสียนะครับ ก็เสียพอเสียแล้วแกก็ คือตามความเชื่อของคนไทยเรานะครับถ้าตายโหงเนี่ยเขาไม่นิยมสวดศพในบ้านนะครับแต่นั่นคือกรณีที่เขาตายข้างนอกนะฮะ แต่นี่คือป้าใบแกตายในบ้านแล้วก็บ้านนั้นก็เป็นบ้านของแกด้วยแกสร้างมากับผัวแกนะครับ สร้างมากับสามีแกขออภัยด้วยฮะ ก็ตั้งสวดศพบนบ้านเนี่ยคืนแรกก็มีคนพูดถึงกันครับว่า ป้าใบเนี่ยนอนป่วยอยู่ที่บ้านทั้งวัน แกนอนป่วยอยู่เป็นปีเลยนะครับไม่ได้ลุกไปไหนเลย แต่บ่ายวันนั้นบ่ายวันที่แกตายนะครับ ป้าลีเห็นป้าลีคือใครป้าลีคือ ชาวบ้านที่อยู่ในซอยเดียวกันนะครับก็คือสนิทกับป้าใบในระดับหนึ่งแหละเป็นเรียกกันเป็นพี่เป็นน้องได้เลยนะครับช่วยเหลือกันมาตลอดแกป้าลีแกบอกว่า แกลงไปแกจะไปร้านค้าแล้วแกก็เห็นป้าใบเนี่ยจูงมอเตอร์ไซค์คันเก่า คันเก่งของป้าใบเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ตัวผู้นะครับที่มีถังน้ำมันอยู่ข้างหน้าแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไร จูงแล้วก็ยิ้มมาเลยนะครับหน้าตาสดใส ป้าลีแกก็ถามว่าอ้าวหายแล้วเหรอเดินได้สะดวกแล้วเหรอ เห็นว่าป่วยนอนป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอแกว่าแกจะไปเยี่ยมแต่แกไม่ว่างเลยติดธุระแกรับจ้างทำงานนะครับ ป้าใบไม่ตอบแค่ยิ้มให้แล้วก็จูงรถผ่านไป ป้าลีแกก็ไม่ได้คิดอะไรก็คงคิดว่าดีขึ้นแล้วมั้งพอตกตอนเย็นก็รู้ข่าวว่าป้าใบเนี่ยยิงตัวตายในบ้านแล้ว นะครับโดยที่แกไม่ได้ไปไหนเลยป้าใบเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย คนเขาก็เลยพูดกันว่าเนี่ยเขาเรียกว่าพรายออกนะครับพรายออกในที่นี้ก็คือ ผมไม่รู้ว่าคนภาคอื่นจะรู้จะ พี่น้องภาคอื่นเนี่ย จะมีความเชื่อเหมือนกันไหมแต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยถ้าใครที่ป่วยใกล้จะตายแล้วอย่างเงี้ย นอนติดเตียงมาเป็นปี2ปี3ปีเนี่ยจะไปไม่ไปแหละเนี่ย ก่อนที่เขาจะตายนะครับพรายจะออก ก็คือเราจะเห็นคนป่วยเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงหน้าตาสดใสนะครับ เดินไปนั่นมานี่คนอื่นเห็นแต่ความจริงเจ้าตัวเนี่ยนอนอยู่บนเตียงเขาเรียกว่าพรายออก คือจิตแกไปแล้วนะครับ งานศพป้าใบ ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่หลังงานศพ ไม่ดีเลยนะครับบ้านหลังนั้น สามีของป้าใบลูกของป้าใบ แล้วก็เมียใหม่ของสามีเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยครับ ป้าใบแกออกมาให้เห็นตั้งแต่ตะวันตกดินเลย ทันทีที่ฟ้ามืดเนี่ยป้าใบโผล่เลยครับ เดินตัดผ่านหน้าทีวีบ้างนะครับ ไม้กระดานลั่นเอียดอาร์ต เอียดอาร์ตเหมือนคนเดินอยู่บ้าง มีเสียงพลิกตัวอยู่บนเตียงที่ป้าใบเคยนอนบ้าง หรือไม่ก็เปิดห้องไปแล้วเจอป้าใบยืน เลือด ท่วม ไส้ทะลักอยู่ กองอยู่กับพื้นบ้างนะครับถึงกับ สามีป้าใบเนี่ยต้องหอบลูกแล้วก็เมียใหม่เนี่ยไปอยู่ที่อื่นนะครับบ้านตัวเองอยู่ไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่บ้านป้าใบนะครับไม่ใช่แค่พวกสามีป้าใบที่อยู่ไม่ได้ คนบ้านหลังที่ขนาบซ้ายขวาด้านหลังแล้วก็ป้าแพ้วที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย แกก็แทบอยู่ไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่าป้าใบเนี่ย แกโผล่มาเห็นทุกคืนเลยฮะ บางครั้งก็ยืนอยู่กลางชานเรือนก็มีบางครั้งก็นั่ง ซบหน้าร้องไห้อยู่ตรงหัวกระไดบ้านก็มี บางครั้งก็ หยิบไม้กวาดทางมะพร้าวมากวาดเก็บใบไม้รอบๆบ้านตอนกลางดึกก็มี เรียกว่า หลอนกันทั่วหน้าครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ละแวกบ้านนะครับทั้งซอยเลย ทั้งซอยซอยนั้นเลยเจอกันหมดครับ ที่ผมบอกอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้คือป้าใบแกจะมีรถมอเตอร์ไซคันเก๋งที่เป็นตัวผู้ของแกนะครับแกจะขี่ไปซื้อของขี่ไปทำธุระเมื่อตอนที่แกยังไหวนะครับ ทุกคืนครับจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของแกนะสตาร์ทจากบ้านป้าใบเนี่ยออกไป ท้ายซอยบ้าง หรือไม่ก็วิ่งไปตลาดตอนเช้ามืดบ้างทั้งที่ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วหมาก็จะหอนรับกัน เป็นทางไปเลย พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในซอยเดียวกันนะครับถึงก็ต้อง ออกสายเลยคือตะวันโด่งเห็นแสงตะวันเมื่อไหร่ถึงจะออกไปตลาด แต่ถ้าเจ้าไหนที่มันออกสายไม่ได้เนี่ยก็ต้องอ้อมไปอีกทางซึ่งไกลซึ่งระยะทางเพิ่มไปอีกเป็นกิโลนะครับกว่าจะถึงตลาดต้องอ้อมไป ป้าใบเฮี้ยนเฮี้ยนชนิดที่ว่าเหมือนแกไม่รู้ตัวว่าแกเฮี้ยนนะครับ แกก็ทำกิจวัตรปกติของแกอย่างที่สมัยที่แกแข็งแรงและแกเคยทำนะครับ แล้ว เวลาเนี่ยก็ล่วงเลยมาจนถึง ครบกำหนดทำบุญ100 วันนะครับโดยที่แกก็ยังเฮี้ยนอยู่แบบนั้นแหละ ยังคงความเฮี้ยนแบบเสมอต้นเสมอปลายเฮี้ยนทุกวันโผล่ทุกวันยิ่งวันพระยิ่งหนักครับ ยิ่งวันพระยิ่งหนักนี่เสียงปืนปั้งตามด้วยเสียงร้องไห้ทั้งคืนนะครับอยู่แบบนั้น จนคนที่อยู่รอบๆบริเวณบ้านจะเป็นประสาทกันอยู่แล้วนะครับ พอถึงวันทำบุญ100 วันเนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีเหมือนกัน บ้านที่ไม่มีคนอยู่มาหลายเดือนเนี่ย จัดการปัดกวาดใหม่แล้วก็ ทำบุญร้อยวันกันที่นั่นนะครับ พอหลังจากทำบุญร้อยวันเนี่ยคืนวันที่ทำบุญร้อยวันเนี่ยป้าลี คนที่สนิทกับป้าใบนะครับ ฝันครับฝันว่าป้าใบมาหาในสภาพดีนะครับปกติ แกมานั่งคุยด้วยที่บ้านบอกว่า พี่ลีไปบอกแม่หนูให้หน่อย หนูเป็นหนี้เขาอยู่2เจ้าหนูยังไม่ได้ให้เขา เงินอยู่ในกระปุก ใต้ตู้เสื้อผ้า หนูไม่ได้บอกใคร ยังไม่ได้บอกใคร ไปบอกให้หน่อยนะ แล้วป้าลีก็ตื่นนะก็สะดุ้งตื่น แกก็ชั่งใจอยู่ว่ามันจะใช่หรือเปล่าหรือว่าเราคิดถึง ป้าใบมากเกินไปแต่ก็ คนโบราณนะครับคนสมัยก่อนหรือว่าสมัยนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นนะครับฝันแบบนี้คือมันไม่ใช่ฝันธรรมดาอยู่แล้ว แกก็ไปบ้านแม่ของป้าใบซึ่งอยู่ห่างออกไปอีกซอยหนึ่งนะครับ ไปบอกว่าเนี่ยป้าใบมาเข้าฝันว่าให้ไปเอาเงินในกระปุกใต้ตู้เนี่ยไปจ่ายหนี้ให้หน่อย ก็ป้าลีด้วยแม่ป้าใบแล้วก็ญาติกันอีก 2-3 คนเนี่ยก็ไปค้น ปรากฏว่าเจอครับเจอกระปุกนั้นจริงๆเป็นกระปุกคุกกี้สีแดงๆเก่าๆนะครับผมว่าทุกคนน่าจะคุ้นตากันอยู่พอเปิดออกมาก็มีเงินอยู่2มัด2ปึกนะครับที่มัดไว้ มัดหนึ่ง 4,000 อีกมัดหนึ่งก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะจำนวนผมไม่แน่ใจแล้วก็คนที่เล่าให้ผมฟังนะเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ เอาล่ะทีนี้มันก็คลี่คลายเรื่องที่ว่า ป้าใบแกมาเข้าฝันจริงๆ แกมีเงินซ่อนอยู่ตรงนี้จริงๆแกเป็นหนี้จริงๆแต่เป็นหนี้ใครล่ะ ป้าใบไม่ได้บอกป้าลีไว้ครับ ว่าใครที่เป็นเจ้าหนี้แก นี่ก็งานงอกกันอีก จะไปสืบหาเจ้าหนี้ที่ไหน ใครบ้างล่ะที่ปล่อยเงินกู้แวบแรกก็ต้องคิดถึง กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคนที่มีฐานะนะครับที่เขา ออกดอกปล่อยเงินกู้อยู่ ปรากฏว่าไปถามยังไงก็ไม่ใช่ครับป้าใบไม่เคยไปยืม ประมาณบ่ายแก่วันเดียวกันที่หลังจากที่เจอเงินแล้วไปไล่ถามนะครับ ก็มีแม่ค้าจากต่างตำบลนะจากต่างหมู่บ้านไม่ใช่ต่างตำบลในตำบลเดียวกันแต่ต่างหมู่บ้าน ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาหา เป็นแม่ค้าที่รู้จักกันดีนี่แหละครับ มาบอกกับแม่ป้าใบว่าแกเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ของป้าใบ เมื่อคืนป้าใบไปเข้าฝัน ไปตามให้มา เอาเงินคืนนะครับ แกบอกว่าแกฝันว่าป้าใบเนี่ย เข้าไปนั่งคุยด้วยในบ้าน ไปนั่งคุยด้วยในบ้านแล้วก็เอ่ยถึงเรื่องเงินที่ยืมซึ่งในฝันนะแกรู้ตัวนะครับว่าป้าใบเนี่ยตายไปแล้ว แต่แกไม่ได้กลัวตอนแรกแกไม่ได้กลัว ป้าใบแกคุยกันสัพเพเหระต่ออะไรต่อมีอะไรจนป้าใบแกเอ่ยเรื่องเงินขึ้นมา แม่ค้าคนนี้ก็บอกไม่เป็นไรพี่ยกให้ นับถือกันเป็นพี่น้องนะครับไม่เป็นไรหรอกพี่ยกให้ แต่ป้าใบไม่ยอมครับป้าใบบอกว่า ไม่ได้หนูจะคืน ยังไงหนูก็จะคืน พอบอกแบบนั้น เจ้าหนี้ก็รำคาญฮะก็บอกไม่เป็นไรไงพี่ยกให้ไปเลย ทีนี้พอรำคาญแบบนั้นป้าใบแกก็โกรธฮะ แกก็ลุกขึ้นแล้วก็แหวกไส้ให้ดูเฉยเลยครับแหวกท้องพอไส้ลงมากองข้างล่างก็โกยไส้ขึ้นมาแล้วก็ยื่นให้เขาบอกว่าเนี่ยจะคืนถ้าไม่คืนเอาไปไหนไม่ได้หนูจะต้องคืน หนูจะคืนเงินพี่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 เนี่ยครับแล้วก็เสียงก็จะเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆจนแกสะดุ้งตื่น แต่ก็กว่าจะมาได้ก็คือแกต้องจัดการธุระมากมายนะครับจนบ่ายแกถึงมาแล้วก็รับเงินก้อนนั้นจากแม่ป้าใบแล้วก็พูดลอยๆว่าเนี่ยพี่รับแล้วนะ ตัวเองอะใช้เงินคืนพี่แล้วนะ ถือว่าเราไม่มีอะไรติดค้างต่อกัน หนูจะไปไหนก็ไปไปตามภพภูมิของหนูนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นแกก็ให้เงินก้อนนั้นนะคืนกับแม่ป้าใบพอรู้ว่าแม่ป้าใบเนี่ยลำบาก ป้าใบเนี่ยเป็นลูกคนเดียวนะครับ เป็นลูกคนเดียวถึงจะมีญาติพี่น้องแต่ก็ดูแลได้ไม่เหมือนลูกนะครับ เจ้าหนี้คนนั้นยังไม่ทันกลับบ้านเลย ก็มี มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่เข้ามาก็บอกว่าแกเนี่ยเป็นเจ้าหนี้เหมือนกัน ของป้าใบอีกเงินอีกมัดนึงนะครับที่เหลืออยู่บอกว่าเนี่ยป้าใบแกไปตาม ให้มาเอาเงิน แต่ไม่ได้ไปตามในความฝันนะครับเจ้าเนี่ยแกเจอจะๆเลยเจอตอนเช้ามืดเลย แกขายปลาครับขายปลาสดปลาเค็มปลาอะไรพวกเนี้ย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะมีลูกค้าขาประจำที่แกจะมารับปลาเยอะๆเนี่ยแกจะมารับที่หน้าบ้าน นะครับวันนั้นก็ประมาณตีสี่นะฮะวันเดียวกันเนี่ยตีสี่ หมาเห่าหน้าบ้านเนี่ยเห่าเห่าระงมเลย เห่าอย่างที่ไม่เคยแบบเห่ามาก่อนแกก็งงแหละว่าเอ๊ะหมาพวกนี้มันปกติมันจำลูกค้าได้นี่หว่า แกชะโงกหน้าออกมาดูก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับยืนอยู่หน้าบ้านอยู่หน้ารั้วบ้านไม่ยอมเข้ามาทั้งที่ประตูบ้านก็เปิดซึ่งถ้าเป็นลูกค้าประจำที่มารับปลาด้วยกันปกติเนี่ย แกจะเดินเข้ามาเลยนะครับเดินเข้ามาเลยแล้วก็ พูดคุยกันเอาปลาไปให้ลูกน้องยกปลาไปแต่เนี่ยเป็นผู้หญิงมาคนเดียวไม่ยอมเข้ามาในบ้าน แกก็แปลกใจ เป็นคนไม่กลัวผีนะครับแกบอกแกก็เดินออกไปดู ปรากฏว่าเป็นป้าใบครับ มาในสภาพปกติเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นผีเป็นอะไรหรอก บอกว่าพี่เงินที่หนูยืมพี่มา วันนี้พี่ไปเอานะ หนูไม่ทันได้ใช้คืนให้พี่ พี่ไปเอาเงินที่แม่หนูนะเงินอยู่ที่แม่ แล้ว ก็อีหลอบเดิมก็คือแม่ค้าปลาเนี่ยด้วยความที่ป้าใบแกเป็นคนดีนะครับ แกก็ยกให้เพราะว่าเงินตอนนั้น จำนวนผมไม่แน่ใจแต่ก็เยอะอยู่แต่ว่าแกก็ไม่ได้ลำบากแกก็เลยยกให้บอกว่าไม่เป็นไรพี่ยกให้ แล้วก็เหมือนเดิมนะป้าใบแกบอกแกไม่ยอม ยังไงก็จะต้องคืนให้ได้ แกไม่อยากไปแบบที่เป็นหนี้เป็นบ่วงแบบนี้ แม่ค้าปลาก็บอกว่าไม่เป็นไรตายไปแล้วก็เงินช่างมันเถอะแกยินดียกให้แกอโหสิกรรมให้แต่ป้าใบแกไม่ยอมแกบอกแกจะคืนหนูจะคืน หนูจะให้พี่หนูจะคืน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 อยู่แบบนี้ครับ แล้วก็ ไส้ก็ทะลักพรวดออกมาเฉยเลย พรวดแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยอยู่ดีพุงก็แหกแล้วไส้ก็ทะลักออกมาแล้วแกก็โกยไส้เหมือนในฝันของแม่ค้าคนแรกฮะแล้วก็ยื่นให้ว่าบอกหนูจะคืนหนูจะคืนหนูจะคืน แม่ค้าปลาภาพตัดครับภาพตัดความจริงถ้าเป็นผมนะนึกถึงถ้าเป็นผมนะครับ ผมไม่ต้องรอให้แหกไส้ให้ดูหรอกครับ แค่เดินไปแล้วเห็นว่าเป็นป้าใบเนี่ยภาพผมก็ตัดแล้วตัดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ ทีนี้พอแม่ค้าคนนั้นเป็นลมอยู่หน้าบ้าน สามีของแม่ค้าคนนั้นก็แปลกใจว่าเอ๊ะ ปกติเมียเนี่ยต้องปลุกละ ต้องปลุกให้ไปช่วยกันขายปลาละทำไมตอนนี้ จะสว่างแล้วยังไม่ปลุกสักที ก็เลยออกมาดู เห็นข้าวของเตรียมไว้แล้วแต่ยังไม่เสร็จแล้วก็เหลือบไปที่หน้าบ้านก็เห็นเมียนอนอยู่หน้าบ้าน ก็ตกใจคิดว่าเป็นอะไร เข้าไปก็เห็นว่าเป็นลมก็ปฐมพยาบาลจนได้สติขึ้นมาก็เล่าว่าเนี่ยป้าใบมาหาที่บ้านนะ มาหาเมื่อกี้ มาทำแบบนั้นแบบนี้ให้ดู ป้าใบบังคับให้ไปเอาเงินให้ได้เงินที่เคยยืมไป พอผัวแกบอกว่าโอ้ยก็ยกให้มันไปเถอะ ผัวบอกแบบนี้นะครับ ป้าแม่ค้าขายปลาเนี่ยรีบอุดปากผัวแล้ว อุดปากสามีบอกอย่าพูด เคยพูดแล้วบอกไปแล้วว่าไม่เอา ใบไม่ยอม เดี๋ยวก็โผล่มาอีกหรอกพอสิ้นสุดคำว่าเดี๋ยวก็โผล่มาอีกหรอกเนี่ยหมาหอนกันเกลียวเลยฮะ สองผัวเมียเนี่ยขนลุกพากันเข้าบ้านเลย แล้วก็จัดการธุระอะไรปะปังหลายๆอย่างของแกแล้วก็มาในเวลาเดียวกันนี่แหละ ก็ทำเหมือนกันก็คือรับเงินคืนแล้วก็บอกว่าเนี่ย รับแล้วนะ ถือว่าเราหมดหนี้หมดสินกันแล้วนะแล้วก็คืนเงินให้แม่ป้าใบไปเพราะว่าแม่ป้าใบลำบากอย่างที่บอกไว้นะครับ ถัดจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ น่าแปลกที่ว่าหลังจากที่ใช้หนี้ใช้สินอะไรไปแล้วเนี่ย เหตุการณ์ความน่ากลัวของบ้านป้าใบเนี่ยลดลงในระดับหนึ่ง คือบางคืนจะได้ยินเสียงปืนเสียงร้องไห้เท่านั้น แล้วก็ไม่มีการขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนละ ป้าลีครับป้าลีฝันอีกแล้ว ป้าลีนี่เป็นตัว ตัวเชื่อมจริงๆนะครับแกฝันอีกแล้วฝันว่าป้าใบแกมาหา บอกว่าพี่หนูจะไปแล้วนะ หนูจะไปแล้ว บอกผัวกับลูกหนูว่ามาอยู่บ้านเถอะ เมียใหม่เนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าแกก็เห็นแล้วว่าเป็นคนดีนะครับ แล้วก็ป้าใบก็ไปแบบสภาพดีๆเนี่ยครับไปเหมือนคนปกติเดินออกจากบ้านไป ตอนเช้าป้าลีแกก็ตื่นแล้วแกก็ไปบอกแม่ป้าใบก่อน แม่ป้าใบก็บอกแกก็รู้ว่าเมียใหม่ของลูกเขยเนี่ยไม่ใช่ว่าคนไม่ดีนะครับเป็นคนดี มันอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมที่จำเป็นต้องมาเจอกันก็ได้ นะครับ ก็ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆนะครับ ที่จะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน แม่ป้าใบก็เลยเอาเงินก้อนนั้นนะฮะเงินที่เจ้าหนี้เขาคืนให้เนี่ย นิมนต์พระมาทำบุญบ้าน นะครับแล้วก็ ผัวเมียใหม่แล้วก็ลูกของป้าใบก็อยู่ที่บ้านหลังนั้นนะครับโดยมีบ้างบางครั้งนะครับที่ป้าใบจะ บังเอิญโผล่มาเห็นอย่างที่รู้กันนะครับว่ากรรมของการฆ่าตัวตายเนี่ย มันไม่ได้หมดกันง่ายๆแกจะต้องชดใช้กันในแบบนั้นน่ะแบบที่แกตายน่ะไปเรื่อยๆจนกว่าแกจะหมดวาระของแก เพียงแต่ป้าใบแกไม่โผล่ออกมาให้ใครเห็นเท่านั้นเอง ยกเว้นวันดีคืนดีที่บังเอิญจริงๆไปเจอนะครับ ทุกวันนี้บ้านหลังนั้นก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ สามีป้าใบ เมียใหม่ของสามีแล้วก็ลูกสองคนก็อยู่กันได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ที่บอกว่าเมียใหม่เป็นคนดีนี่คือดีจริงๆนะครับเขาช่วยกันทำมาหากินเขาเลี้ยงเด็กสองคนเลี้ยงเหมือนลูกเลย เลี้ยงจนโตส่งเรียนคือทำทุกอย่างเหมือนแม่เลยนะครับ ก็ เรื่องของป้าใบเนี่ยเงียบไปหายเพราะว่ามันหลายสิบปีแล้วฮะ แต่พอมาเล่าทุกครั้งเนี่ยทุกคนที่เล่าให้ฟังก็จะพูดเหมือนกันเลยว่าแค่คิดถึงก็กลัวแล้วก็ขนลุกแล้วนะครับแค่เอ่ยชื่อป้าใบเนี่ยก็กลัวแล้วแต่ความจริงไม่ได้ชื่อใบนะครับนี่เป็นนามสมมุติเฉยๆเพราะว่าผมก็เกรงใจ ทาง ผู้วายชนเขาอยู่นะครับแล้วก็ อย่างคือบ้านผมก็อยู่ในซอยนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวเกิดมาเล่าอยู่แล้วแกมาบอกว่าไม่ใช่ตรงนี้ต้องแบบนี้นะเนี่ยยุ่งเลย นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับผมก็อยากจะฝากนิดนึงว่า สำหรับคนที่ กำลังคิดสั้นอยู่นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยทำนะครับ ผมเข้าใจคุณนะครับเข้าใจว่ามันสุดทางชีวิตแล้วจริงๆแต่ว่า ในเฮือกนั้นนะครับก่อนที่จะทำนะ ลองคิดดูใหม่อีกทีมันอาจจะมีทางออกเล็กๆที่เรามองไม่เห็นก็ได้ นะครับ อย่าทำร้ายตัวเองแบบนั้นเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดทำนะผมก็ไม่ได้คิดจะซ้ำเติมคุณนะครับเพราะเราเข้าใจกันอยู่ส่วนคนที่ไม่เคยคิดจะทำนะครับแล้วก็เคยไปปรามาสคนที่ฆ่าตัวตายว่าทำไมถึงไม่ทำแบบนั้นทำไมถึงคิดสั้นนะครับผมอยากให้เข้าใจเขานิดนึงว่า คนเรานะครับมีดบาดนิ้วยังเจ็บ มันไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะตายแบบนั้น แต่ด้วยความที่เขามาสุดทางแล้วเขาหาทางออกไม่ได้จริงๆ เขาถึงได้เลือกจบชีวิตแบบนั้นนะครับ คนเราเจอปัญหาไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าด่วนตัดสินใครจากการ มองภายนอกหรือว่ารู้เรื่องเล่าเรื่องราวของเขามาแค่นิดเดียว แล้วเอามาด่วนตัดสินเขาว่าเขาไม่ดีเขาทำไม่ถูกต้องนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่รับฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ปรับปรุงตรงไหน คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ